สวัสดีครับผมช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาตากข้าวกันนะครับผมหลังจากที่เราเก็บเกี่ยว ผลผลิตของปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาตากข้าวให้เขาแห้งก่อนนะครับ เนื่องด้วยว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวของเราบางอันก็สุกเต็มที่บางอันก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ แต่เขาก็เป็นเมล็ดเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ชาวนาจะรู้กันดีนะครับผม และนี่นะครับจะเอาให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ เราต้องตากให้เขาแห้งสนิทนะครับ ถึงจะเอาขึ้นยุ้งฉางเก็บไว้ได้นะครับผม สำหรับคนจะเที่ยวนะครับ การทำนาเราทำกันเองนะครับผมแล้วก็ เราจะเน้นเก็บไว้ทานนะครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ ไว้ใช้ต่อไปในปีหน้านะครับผม และนี่นะครับ ก็สำหรับชาวนาทุกๆคนนะครับที่ประสบเกี่ยวกับน้ำท่วมนานะครับผมคนจะเที่ยวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนฟากทางนู้นนะครับ ก็กำลังจะเกี่ยวเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเราก็กำลังตากข้าวนะครับ ได้ตากมา 2 วันนะครับ เพราะว่า พายุเข้านะครับผม ไม่มีแดดเลย มีเพิ่งมีวันนี้นะครับที่มีแดดถึงได้ตากข้าววันนี้นะครับ ก็คาดว่าจะตากอีกสัก 2 วันนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้ ถึงจะเอาขึ้นเล้าได้นะครับ ตากแดดตากลมก็ต้องสู้นะครับ ผมชีวิตชาวนากว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนะครับ ไม่มีกำไรครับ มีแต่ขาดทุนกับขาดทุน แต่ก็จำเป็นต้องทำนะครับผม ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินนะครับ อาศัยที่ว่าบ้านเราก็คือเก็บไว้ทานเองนะครับผมส่วนมากก็จะเก็บไว้ทานเอง แล้วก็น้อยมากที่เราจะ เอาไปขายนะครับผม เพราะว่าขายก็ถูกมากๆเลยนะครับ กิโลกรัมละ 8 บาทครับผมข้าวสดที่เกี่ยวเสร็จใหม่ๆนะครับรถเกี่ยวเกี่ยวเสร็จใหม่ๆ ซึ่งมันถูกมากๆเลยนะครับ สงสารชาวนามากๆเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยว และเป็นกำลังใจให้กับชาวนาทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ สู้ๆนะครับ